ยนต์คุณภาพที่แบรนด์รถยนต์ชั้นนำเลือกใช้ เปลี่ยนยางเมื่อไหร่ เปลี่ยนยางดันลอป
โบราณว่าขวาร้ายส่วนซ้ายน่ะจริงใจที่สุดในโลก
เลี้ยวมาทางซ้ายแวะออโต้แบคดีไหมเรื่องรถผมจบไม่ไหวจริงใจจนต้องกดว้าวเลี้ยวมาทางซ้ายให้ช่างสุดหล่อช่วยไหมตรวจเช็คคุ้มค่ามั่นใจไม่ไปคงไม่ได้ละ
เลี้ยวซ้ายมาที่ออโต้แบคศูนย์บริการรถยนต์ ครบเคลียร์จบทุกเรื่องรถออโต้แบคที่หนึ่งเรื่องความจริงใจ เชื่อมั่นได้ทุกบริการโทร ศูนย์ หก ห้า ห้า ศูนย์ สี่ แปดพัน เดี๋ยวมาเลย
พวกเรา จิตอาสา
มาสิมา ร่วมใจกัน
ก้าวไป คือสร้างสรรค์
ด้วยพลัง
เป็นหนึ่งเดียว
เป็น
F M ninety-one Trafficpro.
เที่ยงวันกันเอง อย่าได้เกรงใจใคร เดินทางปลอดภัย กับผ่องใสศรีวังพลนะจ๊ะ สวัสดีต้อนรับผู้ให้ทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ค่ะ
วันนี้เป็นวันพิเศษ
อืม <laughs> วันพิเศษ
<laughs> แม่กับลูกได้มาเจอกัน
วันพิเศษนะคะแล้วก็เป็นวันศุกร์ด้วยนะคะโอ้วันนี้
<laughs> เออจริงๆ อืมวันศุกร์พิเศษหวังว่าฝนคงไม่ตกนะ
อ๋อใช่ เพราะว่าช่วงเช้านี่แดดจ้าเลยนะคะคุณแม่นะคะ
อืม อืม เมื่อวานแม่ไปไปหาหมอที่ไม่ได้มาเพราะไปหาหมอ
จ้ะ
โอ้โห
คุณหมอนัด
ผจญภัย
<laughs> หลงเหรอ
ผจญภัยกับฝนนะสิ
อ๋อ เมื่อวานตกประมาณสามรอบได้นะ เอาจริงๆนะคะ
อืม
พื้นที่หลายๆจุดก็ อ่า แต่ไม่มีน้ำท่วมนะเมื่อวานนะคะแต่ตก
อืม
ตกหลายรอบนิดนึง
ตกรถรถติดไง
ใช่นะคะ
อืม
ค่ะนะ
มันเป็นอะไรที่มันมันยากลำบากมากในการเดินทาง
อืม
รถติดยังไม่พออีกนะ มีอุบัติเหตุอีกอะไรประมาณนี้ยิ่งติดขึ้นไปกว่าเดิม
อ๋อใช่ ใช่ ค่ะ
อืม
นะคะ
แต่ก็ไม่เป็นไรรอดมาได้แล้ว
<laughs> เรามาได้แล้วนะคะ
อืม
ส่วนเที่ยงนี้นี่ต้องไปดูวันนี้เลยนะคะ มาพูดถึงในเรื่องของการจราจรนะคะ
อืม
คุณแม่
ได้เลยค่ะ น้องมิ้นมาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่คะสวัสดีค่ะพี่ออ
จ้าเชิญเลยลูก
ค่ะ
ค่ะก็ดูการจราจรทางด้านถนนพหลโยธินด้านฝั่งขาออกก่อนค่ะคุณแม่ช่องทางคู่ขนานก่อนถึงแขวงทางหลวงปทุมธานีมีอุบัติเหตุนะคะเป็นรถบรรทุกตู้ทึบพลิกตะแคงอยู่ในช่องทางคู่ขนานค่ะก็เลยทำให้ตอนนี้มีปัญหาติดขัดเจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการเคลื่อนย้ายค่ะมีปัญหาติดขัดท้ายแถวก็สะสมประมาณช่วงเยื้องกับตลาดมีโชคชัยค่ะก็ประมาณสัก
อืม
สี่ถึงห้าร้อย เมตรได้ค่ะคุณแม่ก่อนถึงจุดเกิดเหตุแต่ว่าถ้าพ้นจากช่วงจุดเกิดเหตุไปแล้วดีค่ะออกไปทางบางปะอินยังเคลื่อนตัวตามกันได้แล้วก็ฝั่งกลับกันด้านขาเข้าขาเข้ามาก็ไม่มีชะลอดูค่ะคุณแม่ผ่านตรงช่วงจุดเกิดเหตุมาก็เคลื่อนตัวได้ดีทั้งช่องทางหลักแล้วก็ช่องทางคู่ขนานค่ะส่วนอีกหนึ่งจุดอุบัติเหตุ ทางด้านทางพิเศษเฉลิมมหานครด้านฝั่งขาออกช่วงสะพานทศมราชันก่อนหน้านี้ก็
อืม
มีรถพ่วงสิบแปดล้อไปเสียหลักพลิกตะแคงเจ้าหน้าที่ก็ต้องปิดการจราจรชั่วคราวค่ะเพื่อเคลื่อนย้ายรถที่เกิดอุบัติเหตุค่ะคุณแม่
จ้ะ
ก็แจ้งผู้ใช้เส้นทางให้ทราบเป็นข้อมูลค่ะส่วนการเดินทางบนถนนสุขุมวิทสุขุมวิทด้านฝั่งขาเข้าที่เลยเอ่อก่อนถึงใต้ บี ที เอส สถานีเคหะในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการมีเจ้าที่ไปปรับผิวการจราจรค่ะคุณแม่
ค่ะ
ผ่านได้แค่หนึ่งช่องทางด้านขวาเท่านั้นตอนนี้รถติดมากค่ะท้ายก็สะสมอยู่ช่วง ด้านหน้าโรงพยาบาลศิครินทร์สมุทรปราการค่ะหรือว่าท้ายสะสมประมาณสักห้ากม.ได้ค่ะก็ถ้าพ้นจากช่วงจุดที่เจ้าหน้าที่ทำงานไปแล้ววิ่งมุ่งหน้าไปทางด้านแยกโค้งโพไปทางแพร่กษาแล้วก็เข้าไปทางด้านแยกการไฟฟ้าสมุทรปราการไม่มีปัญหาการจราจรค่ะ
อืม จ้ะ
ส่วนบนด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์ฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปทางพระรามสองมีปัญหาติดขัดช่วงเลยจากเหนือถนนประชาอุทิศทุ่งครุไปมีงานซ่อมโครงสร้างสะพานค่ะคุณแม่
จ้ะ
ท้ายก็สะสมอยู่บนสะพานกาญจนาค่ะส่วนทางด้านสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่แน่นหน่อยตอนนี้ก็ สะพานตากสินค่ะด้านขาเข้ารถติดท้ายชะลอตัวอยู่ที่เชิงทางขึ้นฝั่งธนค่ะสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าข้ามเข้าฝั่งพระนครมีชะลอตัวช่วงเชิงทางลงสะพานเล็กน้อยเพชรบุรีด้านฝั่งขาออกแยกราชเทวีไปทางประตูน้ำท้ายอยู่เชิงทางขึ้นสะพานข้ามแยกยมราชค่ะส่วนทางฝั่งพญาไทด้านขาเข้าติดมาแยกราชเทวีท้ายอยู่ในอนุสาวรีย์ชัยค่ะแล้วก็ทางฝั่งราชวิถีขาเข้ามาอนุสาวรีย์ชัยท้ายแถวก็สะสมอยู่ที่บริเวณแยกตึกชัยค่ะ
อืม
ส่วนการจราจรทางด้านถนนรัชดาภิเษกด้านขาเข้ามีชะลอตัวที่แยกประชานุกูลเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ
พหลโยธินด้านฝั่งขาออกติดรอสัญญาณไฟที่แยกเกษตรมีท้ายสะสมอยู่ที่แยกเสนานิคม
อือหือ
ส่วนการจราจรทางฝั่งงามวงวานด้านขาเข้าติดผ่านด้านหน้าพันทิพย์ค่ะ
อืม
พ้นจากช่วงด้านหน้าพันทิพย์ไปได้แล้วไม่มีปัญหาการจราจรค่ะคุณแม่คะ
จ้ะน้องมิ้นส่งทางนี้ให้แม่หน่อยสิตรงตรงข้ามบริเวณตรงข้ามสวนลุมที่มีเจ้าหน้าที่ซ่อมแซมท่อระบายน้ำอ่ะ
ค่ะ
อืม
ที่รถติดมากๆอะตอนนี้เสร็จหรือยัง
เอ่อซ่อมท่อระบายน้ำเหรอคะคุณแม่
ค่ะ
สักครู่หนึ่งนะคะ
อืมอืมอืมส่งให้หน่อย ว่ารถ
อืม
ที่รถติดสะสมมากเลยช่วงช่วงสิบเอ็ดโมงครึ่งอ่ะ
ตรง สิบเอ็ดโมงครึ่ง
อ่าสิบเอ็ดโมงครึ่งที่เขามี ตรงข้ามสวนลุมนะนะถนนวิทยุอ่ะเออตอนนี้เสร็จหรือยังเออ
อ๋อ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะตรงข้ามสวนลุมเอ่อตอนนี้น่าจะเสร็จแล้วค่ะคุณแม่แต่
เสร็จแล้วนะ
ใช่พระรามสี่ค่ะเข้าตอนนี้มันจะมีปัญหาติดเข้าไปทางแยกศาลาแดงค่ะคุณแม่
อ๋อ
ใช่แล้วก็กลับกันด้านฝั่งขาออกก็ชะลอตัวเข้าแยกศาลาแดงถ้าพ้นได้แล้วก็ไม่มีปัญหาละค่ะ
โอเค แล้วไอ้ตรงตรงก่อนเที่ยงอ่ะ
ค่ะ
ตรงแถวแถว เอ่อที่ที่เกาะพี่รถตู้ทึบอ่ะที่มันพลิกตะแคงตรงพหลโยธินขาออกช่องคู่ขนาน
อืม
อ๋อแถวแถวนวนครใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ยังไม่ได้เคลื่อนย้ายค่ะเจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการใช่รถติดเหมือนกันค่ะคุณแม่
ยังเหรอ ติดเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ อุบัติเหตุก็เยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม โอเคน้องมิ้นมีอะไรเพิ่มเติมไหมลูก
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพูดถึงท่อระบายน้ำแล้วเนี่ย
ค่ะ
แม่ก็เป็นห่วงท่อระบายน้ำเอ๊ะตรงหน้าบ้านเราเนี่ยปากซอยบ้านเราอะ
อ๋อ
ที่ที่มุ่งหน้าไปทางเกษตรนะมันมันจะอยู่ซ้ายมือ
ค่ะ อืม
พอเลี้ยวปุ๊บโอ้โหมันต้องเลี่ยงอะ
อ๋อนะคะ
เออมันก็หลบออกมานิดนึงมันก็เลยทำให้การจราจรมันค่อนข้างจะติดขัดที่เขาทำฟุตบาทแล้วก็จะมีท่อระบายน้ำเขาอะไรมาปิด
ค่ะ อ๋อ อ๋อ เมื่อเช้าอ้อเห็นมีกรวยยางมาวางกั้นไว้คุณแม่
นั่นแหละนั่นแหละ
ใช่ไหมคะอ๋อ
อืมอืม
นะคะ
บางทีก็กลวยหาย
<chuckles>
บางทีก็ไม่มีกลวย
น่าจะเป็นรถชน รถแบบว่าชนกระเด็นไปเลย
อืม มันเป็นหลุมเลยนะเมื่อไหร่จะมาทำอ่ะ
อ๋อ นะคะ
คือคือแม่ไม่บ่นเลยนะ
ค่ะ
ไม่ได้บ่นเลยมาอาทิตย์หนึ่งละทนไม่ไหวขอหน่อย
อืม <chuckles> เดี๋ยวนี้ต้องฝากทางสำนักงานเขตในพื้นที่ด้วยเนาะนะคะ
สักนิดหนึ่ง เออ นะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนี่เสร็จแล้วตามเรื่องต่อเลยคุณแม่
ถ้าเกิดคนเดินไปแล้วมันตกลงไปแล้วก็
ใช่
อ่าจักรยานยนต์น่ะตกลงไปอะทำไงอ่ะ
โอ้ อันตรายนะคะ
มันก็มีแผ่นนิดๆเองอะนะมาปิดไว้อ่ะ
ค่ะ ค่ะคุณแม่นะคะรวมถึงมีอุบัติเหตุด้วยค่ะคุณแม่ราชปรารภนะคะที่จะมุ่งหน้าไปทางดินแดงนะคะ
อืม อ่ะ ที่ไหน อ๋อ ค่ะค่ะ
ช่วงข้ามทางรถไฟมักกะสันค่ะ รถกระบะโอ้ไปชนกับรถประจำทางนะคะ
อืม
สาย สีคิมแดงนะ
อืมอืมอืม
ตรงนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะนะคะแต่ว่ารถน่าจะติดขัดชะลอตัวนี่แหละ
อืม
คุณไพโรจน์แจ้งเข้ามานะคะ ตอนนี้ประสานงานทางเจ้าหน้าที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณแม่
เออ แล้วคราวนี้เนี่ยแม่แม่ดูดูข้อมูลอ่ะแม่ดูจากจากมุมสูงอ่ะที่น้ำท่วมอ่ะเป็นไงอ่ะเจด้าเขาว่าไงเขาเปิดข้อมูลไหมอ่ะ
ค่ะ จ้ะ อ๋อ ค่ะ ใช่ ล่าสุดเนี่ยค่ะ ทางจิตด้านะคะ
เออ
มีการเปิดข้อมูลดาวเทียมนะคะไปพบพื้นที่ที่มีน้ำท่วมเกือบหนึ่งจุดสาม
เออเออเออ จ้ะ
ล้านไร่ค่ะ คุณแม่ประมาณ
โอ้โห
หนึ่งล้านสามแสนไร่ด้วยกันนะคะ
โอ้โห
โดยอันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดเลยนะ ประจำวันนี้นะคะ สิบสี่พฤศจิกายน
อืมอืมอืม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ค่ะ
สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศนะคะ หรือจิตด้าเนี่ยแหละนะคะ เขามีการเปิดเผยข้อมูลภาพถ่ายจากดาวเทียมแบบละเอียดเลยนะคะ
อืมอืม ค่ะ
ภาพถ่ายเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม ก็คือเมื่อวานนี้นะคะ ซึ่งเผยให้เห็นถึงพื้นที่น้ำท่วมขังบริเวณทุ่งรับน้ำบางละกำค่ะ แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ รวมทั้งหมดตอนนี้ เก้าหมื่นสี่พันแปดร้อย ไร่ค่ะ โดยครอบคลุมพื้นที่บางส่วนของ สาม อำเภอในจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็คืออำเภอบางละกำนะคะ อำเภอพรหมพิรามนะคะ แล้วก็อำเภอเมืองค่ะคุณแม่นะคะ
อืมอืม อืมอืม
รวมทั้งหมดเนี่ยนะคะ ห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไร่ แล้วก็อีกหนึ่งอำเภอในจังหวัดสุโขทัยก็คืออำเภอกงไกรลาศนะคะ รวมแล้วที่มีน้ำท่วมขังก็คือ สามหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบ ไร่ค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหลักๆก็จะเป็นพื้นที่ทางเกษตรกรรมด้วยนะคะ
อืมอืมอืม
โดยทางจิสด้าเนี่ยเขาถือว่าเป็นหน่วยงานในกระทรวงของอวนะที่มีความพร้อมที่จะ
อืม
สนับสนุนข้อมูลแล้วก็ความรู้ที่ได้จากทางเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศกับทุกภาคส่วนเลยทีเดียว ทำมาก็เพื่อที่จะบริหารจัดการสถานการณ์น้ำท่วม
อ่ะถ้าลงมาเรื่อยๆก็มาเจอที่ไหน
อืม ใช่ก็
อินบุรีสิงห์บุรีอีก
ถูกต้องค่ะ ตอนนี้ก็คือ
อ่างทองอีก
อย่างที่อินบุรีเมื่อวาน
เออ โอ้ยคน
โอ้
มันแตกใช่ไหมพนังกั้นน้ำเออ
ใช่ใช่ใช่ เมื่อวานภาพน่ากลัวมากนะคะคุณแม่ตรงจุดนั้น
โอ้ แม่เอ๋ได้ข่าวมันกำลังไหลมาแรงมากอ่ะ
ใช่ ใช่นะคะหลายๆคนก็น่าจะได้เห็นภาพกันแล้วเป็นคลิปมาแล้วนะคะตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปค่ะ
เออ ค่ะ อืมอืม
ข้อมูลเนี่ยนะคะ อย่างของวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ พบพื้นที่น้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำนะคะ แล้วก็พื้นที่ที่อยู่อาศัยบางส่วนของ สิบ จังหวัดพื้นที่ภาคกลาง เมื่อเช้าออนรายงานกับพี่ปุ้มไปแล้วนะคะก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม
สิบ จังหวัดก็คือมีที่อยุธยาค่ะ สุพรรณบุรี ลพบุรีนะคะ นครปฐม ชัยนาท อ่างทอง สิงห์บุรี สระบุรี นนทบุรี แล้วก็ปทุมธานีด้วยก็ประมาณ
อือฮึ
หนึ่งร้อยสอง อ่า ขออภัย หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ไร่ด้วยกันเกือบๆ
อืม
หนึ่งล้านสามแสนไร่เลยทีเดียวเนาะนะคะ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะคะ คุณแม่ โอ้ นะคะ ก็
สิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาปทุมธานี
ค่ะ ใช่
นนทบุรีโอ้โหตามลำแม่น้ำมาเรื่อยๆ
ใช่ นะคะใกล้กรุงเทพแล้วเออ
กรุงเทพอีก นะคะ
นะคะณ
โอ้โห
ตอนนี้นะคะ อย่างที่บอกเลยเนาะ คุณแม่เนาะอืม
อืมน่าสงสารมากเลย
ค่ะ
นะคะ อ่าทักทายคุณภคพลนะคะพี่ๆครับวิภาวดีมีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งช่องทางหลัก
อ๋อ
อยู่บ่อยเลยครับ
อ๋อ
จริงจริงอันนี้ยอมรับว่าจริงเลย
ค่ะ
คือมันมันมันพ้นสายตาเจ้าหน้าที่แบบ
อื
อะไรประมาณนั้นจริงๆเขาไม่ไม่ให้วิ่งช่องทางด่วนใช่ไหม
ม ให้วิ่งช่องทางคู่ขนานนะคะ
เออ
อืม
คุณวุฒิไกรนี่อยู่ทุ่งไทรน้อย
ค่ะ
อากาศเย็นดีเนาะก็ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่สามสิบเอ็ดองศาเนี่ย
สามสิบเอ็ด
มื้อเที่ยงเขาก็ขิงเราซะแล้วส้มตำปูปลาร้า
<laughs>
ของหมักของหมัก
อืม
ปลาจิโกทอดอ้าวปลาจิโกนี่ไม่ไม่หมอไม่ให้กินซะแล้วเนี่ย
ปาจิโกะเป็นยังไงอ่ะคุณแม่
ปลาจิโกไม่โอ้ไม่ใช่นึกว่าปลาท่องโกปลาจิโกไม่รู้เหมือนกัน
ปาจิโกะ
เออตรงข้ามกับปลาจิกี่หรือเปล่าเนี่ยเออ
<chuckles>
อ๋อปลาดุกทะเลหัวขาด
อ๋อ อ๋อ <chuckles>
แอบรู้เหมือนรู้นะ
แต่น่าจะเค็มๆไหมคะ ถ้าเป็นของทะเลอืม
เออเนาะเนาะเนาะสัปดาห์หน้าคุณแม่มาจัดรายการไหมครับ
อ่า
เออมามามา
มา <chuckles>
มา กับศุกร์นี้ขอหยุดก่อนนะขอพักผ่อนก่อน
ค่ะ ค่ะ
เออ แล้วก็คุณนรพรก็อาทักทายเข้ามาด้วย
อ๋อ ค่ะใช่ค่ะ
นะจ๊ะ แล้วก็ทักทายคุณอัมพลด้วย
ค่ะ
คุณอำนาจด้วยนะจ๊ะ
ค่ะได้เลยได้เลยนะคะ
อ่ะ ไป มีข่าวอะไรอีก
อีกหนึ่งเรื่อง
ปลายฝนต้นหนาวหน่อยซิมันเป็นยังไง
ใช่ นี่เลยจะบอกเลยนะคะ
เออ
ว่าพื้นที่ปลายฝนต้นหนาวตอนนี้นะจ๊ะ
ค่ะ
ที่ทางเจ้าหน้าที่เขามีการเตือนประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยว โดยเฉพาะสายเดินป่า กางเต็นท์ทั้งหลายระวังนะจ๊ะตัว
อืม ระวังอะไรอ่ะ
ไรอ่อนคุณแม่
โอ้ถ้าพูดถึงไรแล้วมันมันเล็กๆอ่ะเรามองไม่เห็นน่ะ
อืมปกติเราจะรู้จักเจ้าตัวไรเนี่ยจากแบบว่าเอ้ยที่นอนบางบางคนแบบอาจจะที่นอนแบบไม่สะอาด
อืม เออ ไม่สะอาดคือไม่ซักเลย
อ่านะคะหรือที่เลี้ยงสัตว์อะไรแบบนี้คนที่เลี้ยงสัตว์แล้วแบบว่าอ่าหมาแมวอาจจะขึ้นมาบนที่นอนด้วยแล้วก็เกิดตัวไรได้แต่ว่าอันนี้สำหรับสายที่ไปเดินป่าแล้วก็
เออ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  อืมอืมอืม เออเออ
ตั้งกางเต็นท์เลยทีเดียวนะคะโดยทางสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่เก้านครราชสีมาค่ะเขามีการแจ้งเตือนประชาชนและก็นักท่องเที่ยวสายธรรมชาตินะคะที่ชอบเดินป่าแล้วก็ท่องเที่ยวตามป่าเขานะคะกางเต็นท์พักแรมป่าในเอ่อแบบคือไปนอนสบายสบายกะจะไปนอนสบายสบายเลยอะค่ะคุณแม่นะคะแต่ต้องระวังนะคะอาจจะถูกไรอ่อนกัดได้นะคะเนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะเสี่ยงมากๆเลยคือก็เข้าใจอยู่บางพื้นที่อาจจะต้องดูสำรวจนิดนึงอะว่ามันมันมีมีเจ้าตัวไรอันนี้หรือเปล่านะคะเพราะว่าถ้าโดนกัดไปแล้วอะค่ะเสี่ยงอาจจะทำให้ป่วยเป็นโรคไข้รากสัตว์ใหญ่ได้นะคะคุณแม่โอ้โรคนี้หายไปนานหรือเปล่าแล้วก็กลับมาอีกแล้วนะคะกลับมาระบาดอีกแล้วด้วย
อืม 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 อ๋อเหรอ โอ้ยตายละ
ค่ะเขาบอกว่า โดยเฉพาะในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้แหละ ที่มักจะมีนักท่องเที่ยวนิยมไปแบบท่องเที่ยวสัมผัสธรรมชาตินะคะแบบว่าเดินป่ารับลมหนาวนะคะตามสถานที่ต่างๆบนภูเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งมันก็จะมีตัวไรอ่อนนี้อาศัยอยู่ในป่านะคะก็อาจจะทำให้กัดได้มันไม่ใช่อยู่แค่ต้นไม้หรือตรงหญ้าอย่างเดียวนะมันอาจจะมาแบบว่าตรงเต็นท์ของเราได้ด้วยนะคะ
อืม อืมอืมอืม โอ้ก็มันก็อยู่เรื่อยแบบของมันอะเนาะมันก็ไปหมดอ่ะ
ใช่ถูกต้องเอ่อบางทีเราไปกางเต็นท์ทับหรืออะไรเงี้ยมันก็สามารถที่จะโดนกัดได้นะคะแล้วก็ถ้ากัดแล้วเนี่ยอาจจะเสี่ยงนะคะป่วยติดเชื้อเป็นโรคไข้รากสักใหญ่ได้นะคะซึ่งรวมไปถึงเกษตรกรด้วยค่ะคุณแม่ไม่ใช่เฉพาะนักท่องเที่ยวอย่างเดียวนะเกษตรกรที่แบบปลูกพืชสวนพืชไร่นะคะแล้วก็คนที่ทำงานในแถบทุ่งหญ้าชายป่าเนี่ยแหละก็เสี่ยงอาจจะโดนไรอ่อนกัดได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เจ้าโรคนี้นะคะถ้าถูกกัดไปแล้วเนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่า
อืมอืม
อาจจะเป็นอันตรายได้นะคะแล้วตอนนี้สถานการณ์ของโรคดังกล่าวนะคะปีนี้สี่จังหวัดพื้นที่ของภาคอีสานตอนล่างค่ะที่เขาต้องเตือนกันนะคะโดยข้อมูลจากเขตสุขภาพที่เก้าตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงวันที่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเมื่อวานนี้เองนะคะพบว่ามีผู้ป่วยสะสม
อืมอืม อืมอืม ค่ะ
หนึ่งพันหกสิบหก รายด้วยกันค่ะเสียชีวิตไปแล้วสองรายด้วยกันนะคะ
อืม
แล้วก็ถ้าแยกเป็นรายจังหวัดน่ะในพื้นที่ของเขตสุขภาพที่เก้าก็พบว่าบุรีรัมย์คุณแม่
อืมอืม
ผู้ป่วยสะสมมากที่สุดเลยสี่ร้อยสามสิบสี่รายอู้ เยอะนะคะ
อืมฮึ
นะคะถ้าเป็นหลักหลักร้อยหลักพันนี่เยอะมากๆนะคะรองลงมาก็จะเป็นที่นครราชสีมาค่ะนะคะโคราชตอนนี้เนาะนะคะผู้ป่วยสะสมสามร้อยยี่สิบเจ็ดรายด้วยกันค่ะแล้วก็ในพื้นที่ของสุรินทร์นะคะสองร้อยห้าสิบรายด้วยกันค่ะ
อืมฮึ
พื้นที่ชัยภูมิก็มีผู้ป่วยสะสมห้าสิบห้ารายนะคะส่วนผู้ที่ป่วยอายุเนี่ยเฉลี่ยสูงสุดกลุ่มอายุหกสิบห้าปีขึ้นไปรองลงมาก็จะเป็นห้าสิบห้าถึงหกสิบสี่ปีนะคะแล้วก็กลุ่มอายุสี่ปีในลักษณะแบบนี้กลุ่มอาชีพที่ป่วยด้วยโรคนี้มากที่สุดก็จะเป็นรับจ้างนักเรียนนักศึกษาชาวนาหรือว่าผู้ที่ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์อะไรแบบนี้คุณแม่
อืม อืมอืม อืมมันก็มีอยู่ทั่วไปนะพูดถึง
ใช่จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นไม่
โรคเนี้ย มันเกิดจากไรอ่อนใช่ไหมกระโดดอืม
ใช่นี่ตามภาพเลยคือจริงๆก็เลย
อืม
จะบอกว่าไม่ไม่เฉพาะนักท่องเที่ยวนักเดินป่าเท่านั้นนะคะแต่ว่าช่วงนี้ที่ต้องมาเตือนกันเพราะว่าเป็นช่วงท่องเที่ยวไง
อืมอืม อืมอืม
คนก็นิยมป่าเขาลำลำลำเนาไพ
จริงๆแล้วไอ้ตัวตัวไรอ่อนเนี่ยมันมีอยู่ทั่วไป
เออ จริงๆค่ะใช่นะคะแต่ว่า
อืมอืมอืม อากาศชื้นๆหน่อยไหม
อากาศชื้นๆคุณแม่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะหลีกเลี่ยงก็ไปถ้าอยู่ในป่าเนี่ยพยายามหาที่ที่มันเป็นพื้นที่โล่งแจ้งเนาะ
เออ อืมอืม
นะคะแล้วก็โดนแดดนิดนึงนะคะอย่าไปอยู่ในพื้นที่ที่มันแบบว่าชื้นๆอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปคือถ้าโดนกัดแล้วอ่ะอาการถามว่ามีอาการแบบไหนบ้างหนึ่งเลยค่ะปวดศีรษะมีไข้หนาวสั่นไอตาแดงคลื่นไส้อาเจียนนะคะ
ใช่ใช่ใช่ อืม อืมอืม อืมอืม
อาจจะมีแบบปวดเมื่อยตามร่างกายอ่อนเพลียอะไรแบบนี้นะคะแล้ว
อืมอืมอืม มันจะเป็นตุ่มๆแม่แม่แม่เคยเห็นว่ามันจะเป็นตุ่มๆไม่ไม่ไม่คันไม่อะไรนะตุ่มๆแดงๆอ่ะ
ใช่ ค่ะคุณแม่ อืม ผื่นแดงขนาดเล็กนูนๆใหญ่ๆนิดนึงนะคะแล้วก็
คือเออเออคือ เออเออ อืมอืม
บางทีเขาบอกว่ามันจะคล้ายๆเหมือนโดนบุหรี่จี้อ่ะ
อืมอืม
เออแผนในลักษณะแบบนั้นนะคะก็รีบติดต่อแพทย์นะคะไปพบแพทย์เร็วที่สุดดีที่สุดเลยนะคะหรือว่าโทรไปสอบถามสายด่วนของกรมควบคุมโรคก็ได้เบอร์หนึ่งสี่สองสองนะคะคุณแม่อืม
อ่าอ่า อืม ใช่ใช่ อืมอืมเคยเคยเคยได้ยินมาตั้งแต่สมัยเด็กๆนะเรื่องไข้รากสาดเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
เรานึกว่าเอ้ยมันเป็นท้องร่วงหรือเปล่ามันไม่ใช่มันเกิดจากไอ้ตัวเนี้ยตัว
ค่ะ อืม
ไรตัวอะไรนี่นะบางทีมันอยู่ตามยอดหญ้าตามมันก็กระโดดขึ้นมาเกาะคนแล้วก็มากัดคือมันจะเจาะเนื้อเหลืองของคนกับคนและสัตว์
อื ม ค่ะ อืม อื
เออลักษณะแบบนั้นอ่ะ <clears throat> จากนั้นคนคนที่เขาติดเขาเป็นละเขาเป็นละโดนมันกัดละอาการบางทีอ้วก
มอืม ค่ะ อ๋อใช่อาเจียนอืมค่ะ
อาเจียนเจียนออกมาเยอะเลยอะไรประมาณแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ถูกต้องเลย
เออต้องระมัดระวังนะคะ
นะคะก็แต่มันไม่ได้ปวดไม่ได้คันอย่างที่คุณแม่บอกนั่นแหละนะคะแต่อาการมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะอืม
อืม อืมอืมอืม ค่ะ อ่าทักทายคุณสกลคุณสกลบอกว่า อ่าปิดสะพานภูมิพลหนึ่ง สี่ทุ่มคืนวันเสาร์
อืม
ที่สิบห้า
ค่ะ
เป็นเวลาหกชั่วโมง เออ
อ๋อเขาจะม
คือเขาคือเขาจะสื่อว่าเออใน
ี
เออสะพานภูมิพลน่ะมอเตอร์ไซค์ก็ยังขึ้นไปอยู่เรื่อยเลยนะฝากก็ฝากตำรวจติดตาม
<chuckles>
เออนะคะ
ค่ะ
เอ่อคุณศรีนินก็ทักทายเข้ามาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แม่คุณแม่มาแล้ว
เนี่ยเวลาคุณแม่ไม่มาเขาก็จะคิดถึงคุณแม่กันทุกคนเลยนะคะ
โอ้ยขอบคุณนะคะ
อา
ที่คิดถึงกัน
ค่ะ
คุณเทย่าก็มาแล้วนะจ๊ะเขาบอกว่า
ค่ะ
สิบสี่ถึงยี่สิบสาม มีงานเทศกาลอาหารอยู่ที่ไหนอะคะ
หือ
อาหารและบอลลูนที่ไหนอะ
ที่ไหนอะ อืม
รถไฟริมทางรถไฟสถานีรถไฟฟ้าบางซ่อนอืม
อื ม
แท็กซี่ยาไส้อยู่คอนโดดีฝ่า <laughs> โอ้ยเพิ่งจะเจอนะเนี่ยแท็กซี่ยาไส้เพิ่งจะมาเนี่ยเมื่อวานไปไหนเนี่ย
<laughs> อืม
เออ
ค่ะ
อ่ายังไงก็ขอบคุณนะ
ค่ะ
คุณศรีนินก็ทักทายกันเข้ามาดูให้ข้อมูลนู่นนี่นั่นเข้ามาก็ขอบคุณนะคะ เนาะ
อืม
เออ เยอะเลยคุณนิยมด้วยสวัสดีค่ะ
<laughs> ค่ะ
ข้อมูลเยอะนะคุณศรีนิน
ค่ะ
ให้ข้อมูลเข้ามาส่วนมากก็นางงามทั้งนั้นแหละ
ค่ะ เออ <chuckles>
<laughs>
เออ แต่คุณศรีนินเขา in trend นะคุณแม่
เออ อินเทนอินเทน
อ่าเรื่องอะไรที่นิยมนี่เขาเกาะกระแสหมดเลยนะคะ
เกาะกระแสหมดแล้วก็โอ้ยมีงานวัดที่ไหนแจ้งเข้ามา
ไม่ตกเทรนด์เลย เออรู้หมดเลยนะคะ
เออคนจะได้รู้ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมาก ๆ จริง ๆ นะคะ
แล้วก็
ค่ะ
คุณนราพรด้วยทักทายเข้ามาค่ะ
ค่ะ นะคะคุณแม่
อ่ะ ไปไหนต่อ
นี่คุณแม่จะเห็นว่าวันนี้คุณแม่จะคุยเกี่ยวกับเรื่องบวบใช่ไหมล่ะ
อ๋อใช่
นะคะ
เพราะว่า นึกถึงต้นบวบอะที่บ้านอะเวลาเวลาหน้าฝนนะเราจะเอาโรย
อา
เอาแม่นางไปโรยไอ้ใต้ต้นไม้ใหญ่อะ
อืม
เขาก็จะโตเขาก็จะเกาะต้นไม้ดึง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 ขึ้นไปแล้วเราก็กิน
เขาขึ้นง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะจริงเหรอคะ
ขึ้นง่าย
อ๋อคนปลูกอะไรไม่ได้ค่อยขึ้นนี่ก็ปลูกได้
จริง
คุณแม่ <chuckles> อย่างหนูเนี่ยปลูกอะไรไม่ขึ้นเลยนะ เอาจริง ๆเออ
แม่ก็แม่ก็ให้ปุ๋ยเขาหน่อยสิอืม
อ๋อค่ะ
เขาก็ขึ้นแล้วก็เด็ดกินอันนี้อันนี้เขาเรียกบวบบวบงูใช่ไหม
อืม ยาว ๆ หน่อย
เอออันนี้อย่างนี้บวบงูเนาะ
อืม ค่ะ
บวบงูนี่มันเดี๋ยวนะ
แล้วช่วงนี้จะบอกว่าปลายฝนต้นหนาว
เออเออเออ
คือน้ำท่าดีแบบนี้ ก็คือปลูกขึ้นได้ง่ายเลยนะคะ
อืม บวบงูนี่เป็น
อืม
เราก็มาแกงหรือมามาอะไรได้หมดนะมาผัดได้ไหมก็ได้ส่วนมากก็จะต้มต้ม
อ๋อ อืม
ต้มบวบงูกินกับน้ำพริกน้ำจิ้มแต่ประโยชน์เขาก็เยอะนะให้พลังงานในบวบงูจะมีน้ำเยอะนะ
ค่ะ อื
เออให้โปรตีนมีไขมันคาร์โบไฮเดรตแคลเซียมฟอสฟอรัสเหล็กวิตามินซีมีอยู่แล้วในบวบพวกนี้
ม ค่ะ อ๋อ
เออ
โอ้ดีๆ
เขาใช้บำรุงร่างกายแก้กระหายน้ำอ่ะขับพยาธิแก้อาการแบบท่อน้ำดีอุดตันอ่ะประมาณนั้นอ่ะทานเข้าไป
ๆ ค่ะ อ้อ อื ม ค่ะ
มีประโยชน์
ค่ะ
นอกจากบวบงูแล้วมีบวบอะไรอีกที่เราพอรู้จักลูกบวบเหลี่ยมบวบเหลี่ยมนี่นี่บวบเหลี่ยมมาแล้ว
โอ้
บวบเหลี่ยม
แต่ทรงเขาก็ดูสวยงามน่ารักนะ
เออมันเป็นเหลี่ยมๆอ่ะ
<chuckles> ดีกว่าบวบงู <chuckles>
มันเป็นเหลี่ยมๆอุ้ยอุ้ยอันนี้เยอะนะให้พลังงานเยอะนะให้โปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตแคลเซียมฟอสฟอรัสธาตุเหล็กวิตามินเอวิตามินซี
บวบงูดูน่ากลัว <chuckles> ค่ะ อื
นี่นี่เขาให้ประโยชน์แบบนี้เลยนะ
ม ค่ะ
เวลาทำแกงเขาต้องใช้ไปทำแกงทำอะไรอ่ะอ๋อ
อา ยังไม่เคยทำ
ผัดก็ได้คือคืออะไรก็ได้ผัดก็ได้ลวกก็ได้
ผัดก็ได้ อื ม
หรือจะใส่แกงก็ได้ คุณอย่างแกงหน่อไม้ต้มเปิดก็ใส่บวบเหลี่ยมบวบทุกอย่างได้หมดอ่ะเอาเป็นบวบเป็นผักอ่ะเออ
อืม อ๋อ แล้วมีแกงเห็ดน่ะ
ได้
แกงเห็ดหนูก็เคยเห็นเขาใส่บวบเหมือนกันอ๋อแต่หนูไม่ได้กินนะ
อืม ไปผัดก็ได้เขาก็จะเอาเอาเอาเหลี่ยมเหลี่ยมมันออกก่อน
ไม่เป็นอืม อื
ไม่ให้มีเหลี่ยมไม่ต้องมีเล่ห์เหลี่ยมต่อกัน
ม อ๋อเหรอ
<laughs> พูดเล่นอันนี้พูดเล่น แล้วก็เอาไปแกงไปอะไร
เออ
เอออันนี้อันนี้เขามีประโยชน์มากมายนะ
ค่ะ ค่ะ
คือใบบวบเหลี่ยมเนี่ย
อืม
ชาวบ้านเขาก็จะมาทำแบบไปต้มอ่ะดื่มขับปัสสาวะ
อื
เออแก้ปัสสาวะเป็นเลือดเอาน้ำต้มต้มต้มเอาใบมันอ่าไปต้มแล้วก็ดื่มน้ำมัน
ม เอาน้ำใช่ไหมคะไปต้มแล้วเอาน้ำ อ๋อ ค่ะ
เออขับเสมหะก็ได้ถอนพิษไข้ก็ได้ถอนพิษแมลงสัตว์กัดต่อยก็ได้หมด
อืม ค่ะ
เออแก้คันแก้ริดสีดวงทวารอะไรประมาณนั้นแหละ
แม่แล้วมันขมไหมล่ะ
มันไม่ขมหรอกยอดมันก็กินได้ทั้งหมดแหละบวบยอดก็กินได้หมดอืมื
อ๋อจริงเหรออ ม
แม่ก็ชอบเอาเอา ยอดบวบมาผัดก็โอเค
ค่ะ อืม
ผัดน้ำมันนะไม่ต้องใส่อะไร
แต่ถ้าเป็นใบเขาไปต้มนี่ก็คือก็ไม่
ใบนี่เขาก็ต้มเขาก็ไม่เขียวหรอกไม่ขมหรอก
ก็ไม่ขม อ๋ออืมจริงเหรอ
มันก็จะมีกลิ่นของมันสักนิดหนึ่ง
โอ้ดีดีดี
มีเมื่อกี้มีบวบงูนะบวบเหลี่ยม
ค่ะ
เอาบวบหอมนี่ไงมาโอ้ยตาย
โอ้ย ก็ดูตะมูตะมีนะ
แต่มุจะมีหอมแม่ชอบมันหวานแม่ชอบเลยมันนึ่ง
เออ อ๋อหวานหวานใช่ไหมคะถ้าเป็นพันธุ์นี้เนาะ
โอ้ อืม
อ๋อ
อ่าให้พลังงานโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตฟอสฟอรัสมีธาตุเหล็กมีวิตามินซี
ค่ะ ค่ะ
อืมผลอ่อนของมันนะแก้ร้อนในลดไข้
อืม
ขับน้ำนมคือคือน้ำนมหมายถึงคนคนที่จะคลอดเออน้ำนมก็จะออกมาเยอะๆ
คนคลอด อ๋อ ค่ะ
ขับปัสสาวะแก้เลือดออก
อืม
อ่า ตามทางเดินอาหาร
อ๋อประโยชน์เยอะมากเลย
อ่า อืมแก้ทางเดินปัสสาวะอักเสบ
ค่ะ
จริงๆแล้วมีมีงานวิจัยนะสำหรับบวบบวบหอมเนี่ยมีงานวิจัยในงานวิจัยเนี่ยค่อนข้างมากเลยเขาชี้ชัดว่าไอ้บวบหอมเนี่ยต่อต้านอนุมูลอิสระ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้านการอักเสบอะไรเงี้ย
ค่ะ
ถ้าให้มันแก่ๆสักนิดนึงนะเราไปนึ่งนะอ๋อนะ
อ่า
ไปนึ่งเสร็จแล้วเราก็แล้วก็ตักกินก็กินอ่ะกินเปล่าๆนี่แหละ
อืม
กินแล้วมันจะมีเม็ดด้วยเม็ดอ่อนๆของมันอยู่ข้างในอ่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
คือคือให้มันโตกว่านี้ให้มันแก่ขึ้นมานิดนึง
เออ โหถ้าคนแบบกินผัก
แล้วก็กินเม็ดมันอู้มีประโยชน์
ถ้าคนกินผักยากๆนี่ก็บวบหอมนี่น่าจะดีนะคุณแม่เพราะว่าคุณแม่บอกว่าหวานไม่ขมเนาะอืมนะคะโอ้ยนี่ไง
อืม น้ำมันหวานมาก เออหวานหวานไม่ขมไม่ขม เออแล้วมาแกงต้มเปิดก็ได้แกงเลียงก็ได้
พูดปุ๊บ น้องอ้อมก็เสิร์ฟภาพปั๊บเออ
นี่นะ เสื้อผ้าอะไรเนี่ยเสื้อผ้าอะไรเนี่ย
เนี่ยภาพแกงจืดเป็นแกงของบวบอ๋อใส่กุ้งด้วยคุณแม่
แกง อ๋อ แกงเลียงใส่กุ้งอันนี้นะลักษณะแบบนี้อ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยตอนแม่เด็กๆเนี่ยคุณคุณแม่น่ะเขาจะนึ่งบวบนึ่งฟักทอง
อืม ค่ะ
อะไรจะเป็นอาหารว่างสำหรับเราจะเป็นพวกเนี้ย
โอ้นี่นี่อันนี้ผัดใส่ไข่เออ
เอออันนี้ผัดผัด อืม ดูสิ โอ้โหประโยชน์มากมายแล้วก็ปลูกง่ายื
เออ อ ม
หว่านเข้าไปในต้นมงต้นไม้น่ะครับ
โรยทิ้งโรยขว้างก็ <chuckles>
เออ แก่ แก่จัดมากๆนะจนจนแก่จัดจนจนเป็นมันก็จะมีไอ้นั่นน่ะทางบวบอ่ะข้างในมันมาขัดตัว
ค่ะ อืม อืม อ
เอืออันนี้
ม อ๋อ
มีประโยชน์หมด
ที่เขาขาย
ใช่
ขัดบวบขัดตัว อ๋อ อ๋ออ๋อ
ขี้ใครมันจะออก
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เออ
อ๋อ โอ้ยประโยชน์เยอะนะคะ
นี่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 ประโยชน์เยอะประโยชน์เยอะ
ใช้ได้ทั้งหมดทั้งใบทั้งลำต้นทั้งอะไรโอ้หมดเลยนะคะประโยชน์สูงสุดจริงๆนะคะ <chuckles>
โอ้โห รากก็ได้ รากก็ได้มาต้มอืม เออจริง ปลูกไปเถอะหว่านไปขึ้นเอง
ค่ะนะคะ
อืม
อ่ะ นะคะ คุณแม่ โอ้ไปดูเพิ่มเติมนิด นิดหนึ่งคุณนิยมนะคะ เข้ามาแล้วสวัสดีค่ะ แล้วก็มีคุณศรีนินบอกว่า
อืม
อ่า น่าจะให้อ๋อลองปลูกดูใช่ไหมอ๋อ
อืมอืมปลูกได้ไหมล่ะเคยปลูกไหม
โอเค นะ <chuckles> เออเดี๋ยวลอง
อ๋อแม่แม่ได้ข่าวว่าอ๋อขนาดขนาดไอ้ใบกะเพราออยังปลูกไม่ขึ้นเลย
จริง จริง แล้วพอมันขึ้นแล้วบางทีมันก็คือตาย <chuckles>
เออ บางทีซื้อเข้ามาซื้อเป็นต้นสวยๆมามาปลูกแล้วมันก็เตี้ยลงเตี้ยลง
ใช่ ถูก
ใช่ไหม
คุณแม่นี่ไปอยู่ที่บ้านหรือเปล่าเนี่ย แม่หนึ่งกับตาเห็น <chuckles>
เพราะไม่เคยเป็นไง <laughs> เคยมีประสบการณ์ไง
เออ นะคะ
เออ
ค่ะนะคะ คุณแม่มาดูข่าวสุดท้ายกันค่ะนะคะ
ค่ะ
ก่อนที่จะหมดเวลาเข้าช่วงบ่ายนะคะ
เออ
คุณแม่
ค่ะ
นี่เลย ล่าสุดนะคะ แจ็คพอตแตกนะคะ ทางสืบนครบาลคุณแม่เขาบอกว่าบุกไปค้นจะไปจับยานรกค่ะ แต่ดันไปเจอรังจีนเทาโอ้นะคะ
อ๋อ เอานั่นไง
เป็นเว็บพนันแบบว่าปั่นสล็อตข้ามชาติกันเลยทีเดียวนะคะ
อือหือ
โดยวันนี้ค่ะทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ทางฝ่ายสืบสวนของสน.ห้วยขวางนะคะ ร่วมกันกับทางปปส.แล้วก็ทางสืบนครบาลด้วย เปิดปฏิบัติการค่ะ ไปตรวจค้นคอนโดมิเนียมที่พักนะคะ ย่านห้วยขวางเลยนะคะ
อืมอืม
เขตดินแดนเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็ไปค้นเจอนี่คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะคะ โทรศัพท์มือถือ มันเยอะผิดปกตินะ สิบ เครื่องนะคะบุหรี่เถื่อนนะคะอุปกรณ์ที่แบบว่าใช้เอาไว้เสพยาเสพติดด้วยนะคะ
อือหือ อือหือ
แล้วก็รวบผู้ต้องหามาได้ สี่ รายด้วยกันนะคะ สี่ รายนี้แยกเป็นสัญชาติจีน สาม แล้วก็เมียนมาอีกหนึ่งนะคะ โอ้นะคะ คือโอ้ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าอันนี้เนี่ยได้รับแจ้งเบาะแสมาเลยนะจ๊ะ จากสายด่วนเบอร์ หนึ่งสามแปดหก ค่ะ ว่าเอ้ยมันมีเหมือนลักษณะชาวจีนมั่วสุมนะคะ
อืม
สงสัยว่าจะมีการเสพยาเสพติดนะคะ ในคอนโดนะคะแล้วก็ข้อมูลจากเพื่อนบ้านเนี่ยเขาบอกว่า
อืม
โอ้โห พฤติกรรมห้องนี้มันดูระแวดระวังตัวผิดปกตินะ แล้วพอทางเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นนะคะ สารวัตรแจ๊ะ คุณแม่อยากให้เห็นคลิปจริงๆ
อืม
ปึ้งพังประตูเข้าไปนะคะ
อ๋อ
อ่า นะคะ แล้วก็ไปเจอเนี่ยค่ะ ชายชาวจีนสามคนเมียนมาหนึ่งคนนะคะ
อืมอืม
กำลังแบบ คือตอนแรกทางเจ้าหน้าที่ก็งง เพราะว่าตรวจหาสารเสพติดแล้วมันไม่มี ตรวจยาเสพติดก็เอ๊ะไม่เจอไม่ได้ฉี่มงฉี่ม่วงอะไรเลยแต่ค้นห้องแล้วไปเจอค่ะว่ามันมีการเปิดหน้าคอมพิวเตอร์อยู่นะคะซึ่งข้อมูลเนี่ยเป็นภาษาจีนทั้งหมดเลยนะคะตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งอ้าวโป๊ะแตกค่ะปรากฏว่าเป็นเว็บพนันคุณแม่
อืม อืม อ้าว
เว็บพนันรายใหญ่เลยทีเดียวปั่นสล็อตแทงฟุตบอลบาสเกตบอลบาคาร่าอุ้ยอีกเพียบเลยนะคะแล้วก็ไปตรวจสอบก็พบว่าเป็นเครือข่ายของกลุ่มวัยรุ่นชาวจีนที่ลักลอบเข้ามาเนี่ยทำผิดในประเทศไทยของเราเนี่ยแหละ เข้ามาในไทย
อืม
บอกว่าเอ้ยจะมาท่องเที่ยวปรากฏว่าเอ้านี่พยายามเข้ามาเปิดเป็นแบบว่าสำนักนะคะเออปั่นสล็อตกันออนไลน์ซะงั้นนะคะทางเจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวแต่ว่าถึงจับกุมได้ก็ยังบอกด้วยนะว่าเอ้ยปฏิเสธฉันไม่ได้ทำเพราะว่ากลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยเขาบอกว่าคือเหมือนลักษณะแฝงตัวเข้ามาทั้งเป็นนักท่องเที่ยวด้วยทั้งเป็นแบบว่านักเรียนด้วย
อืม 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 อืม
แล้วคือข้อมูลในโทรศัพท์ที่ทางเจ้าหน้าที่ตรวจพบเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนโพยอะค่ะที่เขาแบบว่าบอกไว้เลยว่าถ้าถูกจับนะต้องพูดว่าอะไรบ้างในลักษณะแบบนี้โอ้โหนะคะวิธีการนะก็โชคดีว่าอันนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็จับกุมได้เสียก่อนนะคะแล้วก็จะส่งตัวดำเนินคดีเนาะอืม
อืม อืม เออ เออ ค่ะ ค่ะ อ่าก่อนจะหมดรายการทักทายคุณแท็กซี่ยาไส้คุณศรีนินกำลังไปส่งงานนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คุณสำเนียงด้วยทักทายตอนจะกำลังจะหมดเวลาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณแท็กซี่ยาไส้บอก
<chuckles>
อ่ะมันดีนี่เองมันดีอย่างนี้นี่เอง ก็เลยชอบกินบวบกันอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
<laughs>
แต่ขอเป็นอะไรแปลงสารสักหน่อยนะ
เออ เออไปสั่งสักหน่อยหนึ่งเออนะคะ
แปลงสาร
<laughs> นะคะอ่ะช่วงบ่ายนี้น่าจะมีอีกหลายเส้นที่ติดขัดนะคะคุณแม่
ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าฝนไม่ตกก็คงจะดีอ่ะถ้าฝนตกก็โอ้โห
เออใช่ วันศุกร์ด้วย
จบจบข่าวเลยนะถ้าฝนตก
ขอขออย่าขออย่าให้ตกเลยละกันเนาะนะคะค่ะ
อืมอืมนะ นะขอร้องเถอะคุณฝนเนาะอ่ะหมดเวลาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
พบพี่นันต่อเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชาติ